ครับนี่คือทีมหนุ่มน้อยเพชรลำชี เดินทางมาจาก บ้านหนองแปน อำเภอมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่นนะครับ ดีกรีเป็นแชมป์ของสนามเราปีที่แล้วนะครับ ก็ รู้สึกว่าหนุ่มน้อยเพชรลำชีเนี่ยมาเยือนนันทวันนะครับก็ทำให้ ผู้เข้าแข่งขันหลายหมู่บ้านนะครับได้นำแนวทางการเดินการอะไรไปปรับปรุงใช้เป็นจำนวนมากนะครับ ปีนี้สังเกตว่า กลอนลำจะไม่เยอะนะครับเพราะว่าเราเน้นตัดสินสรภัญญ์อย่างเดียวนะครับ
ทดสอบครับ ทดสอบครับ กราบนมัสการพระคุณเจ้าผู้เจริญ เรียนท่านคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติทุกๆท่าน และขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องผู้มาร่วมงานทุกๆคนครับ พวกกระผมสรภัญญะหนุ่มน้อยเพชรลำชี เดินทางมาจากบ้านหนองแปน ตำบลหนองแปน อำเภอมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่น จะมาขับร้องสรภัญญ์ร่วม4บทกลอน บทกลอนที่1มาล่าบูชาครู บทกลอนที่2แนะนำตัวและท้องถิ่น บทกลอนที่3วัฒนธรรมอีสานไทย ร่วมใจเที่ยววัดนันทวันบ้านหนองแอ และบทกลอนที่4คือกลอนล่า เชิญรับชม รับฟังได้แล้วครับ มาลาดวงดอกไม้ มาลาดวงดอกไม้ มาตั้งไว้เพื่อบูชา บูชาคุณพระพุทธ บูชาคุณพระพุทธ ผู้สูงสุดในโลกา บูชาคุณพระธรรม บูชาคุณพระธรรม ผู้ได้นำคำสอนมา บูชาคุณพระสงฆ์ บูชาคุณพระสงฆ์ ผู้ดำรงศาสนา บูชาคุณบิดา บูชาคุณมารดา เลี้ยงลูกมาจนโตใหญ่ บูชาครูอาจารย์ บูชาครูอาจารย์ ผู้ประทานปัญญาไว้ มาลาดวงดอกไม้ มาลาดวงดอกไม้ มาตั้งไว้เพื่อบูชา ปวงข้าทั้งหลายนี้ ปวงข้าทั้งหลายนี้ จงสุขีทุกคืนวัน ยืนยงต้นเสียงสรภัญ วงศกรคลังจันทร์สวัสดีครับผม จักรินหล่อทางดังคม รูปนามงามสมภานุพงศ์คนดี โยสพลเสียงดีสรพันเสียงทอง น้อง สู้ทองชื่อปราบดางามงอนเป็นตาอ่อนสอน ทีมหนุ่มน้อยเพชรลำชี สรพันเพชรลำชีน้องไม้ บ้านอยู่ไม่ไกลขึ้นตำบลหนองแปน มันจาคีรีนามอำเภอเดือเป็นแฟน จังหวัดคือขอนแก่นเมืองเสียงแคนแดนคนดี ก้องธานีสุดยอดแชมป์ของภาคอีสาน ถ้วยพระราชทานทีมหนุ่มน้อยเพชรลำชี อ่อนสอนดี แสนอ่อนสอนกลอนดี ดี ขอเสียงปรบมืออีกที เพชรลำชีขอบคุณแฟนแฟน สรพันเป็นตำนาน ครั้งพุทธกาล สืบสานนั้นมา วันที่14 ตุลาเชิญมา ทอดเทียนพรรษาประจำทุกปี ทอดเทียนพรรษาประจำทุกปี เป็นประเพณีสืบทอดกันมา บ้านน้องแอเชิญมา ขอประชาสัมพั น สืบสานตำนานด้วยกัน ขับกล่อมสรพันไม่ให้เสื่อมสูญ ขับกล่อมสรพันไม่ให้เสื่อมสูญ ขอพึ่งใบบุญผู้สืบทอดศาสนา พระอธิการสมชายนำพา ส่งเสริมให้มี สรพันท่านจัดมาทุกปี วัดนันทวันนามนี้ใครๆก็รู้ดี วัดนันทวันนามนี้ใครๆก็รู้ดี อ่อนสอนละอ่อนซ้อนสรพัน บ้านน้องแอเรานั้น จัดสรพันม่วนดี ประกวดวันนี้หาที่ไหนไม่มี อยากให้จัดทุกปี ขอชื่นชมว่าดี อยากให้จัดทุกปี ขอชื่นชมว่าดี ที่ท่องเที่ยวมากมายหลายที่ น้องแองามนามนี้ ดีใจได้มาโยน สิ้นไหมตีนแดงน้องแองามมากล้น มีปัญหาบอกบนยาพ่อปู่ทันที มีปัญหาบอกบนยาพ่อปู่ทันที สุดยอดอีหลีวงมาลีหวนนา อาจารย์ไข่เมตตาผู้อุปถัมภ์รางวัล สวยงามเฮงเที่ยววัดนันทบาล ลานกิจกรรมสร้างสรรค์นันทนาคาวิไล ลานกิจกรรมสร้างสรรค์นันทนาคาวิไล แม่ผู้ใหญ่ พัชชารีกร ผู้ช่วยอัมพรผู้ช่วยจงกลเมตตา สบต.พัชร นำพา สุดยอดผู้นำก้าวหน้าพัฒนาได้ดี สุดยอดผู้นำก้าวหน้าพัฒนาได้ดี บารมีเจ้าอาวาสนำพา วัดนันทวันงามตาชาวประชารวมใจ บ้านหนองแอพัฒนาก้าวไกล ทอดเทียนโฮมปีได้อาหารมากมายอ่อนสอน ทอดเทียนโฮมปีได้อาหารมากมายอ่อนสอน เส ซาอ่อนโรงทานโรงครัวตำบักหุ่งแซ่บนัว สุดยอดแม่ครัว number one พวกกระผมทีมหนุ่มน้อยเพชรลำชี พ้อกันอีกทีงานทอดเทียนพรรษา เฉลิมฉลองแห่ต้นเทียนตราการตา บ้านหนองแอเชิญมา สามัคคีร่วมทำบุญ ขอขอบพระคุณท่านผู้มีเมตตา ทุกบ้านที่มาท่านต้อนรับดีดี อ่อนสอนดี ทั้งโรงทานก็มากมี สุดยอดอีหลีบ้านหนองแอมารวมใจ อ่อนสอนลายเจ้าอาวาสผู้นำพา พวกผมขอลาคุณครูผานีกรรมการ ท่านพัชรีแม่ครูเพ็ญศรีขอลาทาน คุณครูสมบัติว่านานแม่ครูคำหมื่นผู้เมตตา งวดสิมา16 ตุลาสาธุเอาแน่ คุณพ่อ คุณแม่ผู้ที่มาในงาน ให้ถูกหวยรวยลอตเตอรี่เป็นล้าน พร้อมกรรมการให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง ให้คิดถึงกันแน่เด้อผู้สาว คิดฮอดผู้บ่าวเพชรลำชีแน่เด้อ ลงหานแล้วจังคอยขอเบอร์ โทรหาแน่เด้อผู้สาวสรพันหาย ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแฮง โบกมือลาบายบาย
ขอเสียงปรบมือสวดๆให้หนุ่มน้อยเพชรลำชีนะครับ